ดอก
ปุ๋ยเกล็ดผสมน้ำกับตัวนี้
ครับ ฉีด ช่วงที่มันเป็น ลูก เดือนไอ้มิถุนา ผมตัดปลายเดือนมิถุนาตัด มิถุนากรกฎาก็พักอยู่เดือนหนึ่ง
อันนี้พักเดือนเดียวเหรอ
พักเดือนเดียว
ต้นนี้นะ
ครับ สิงหาก็ ฉีดเพราะว่าใบมันสวย ใบสวยใบหนาผมก็เลย
อ๋อ
ใบชุดเดียวเด้
ครับ
เออ
อืม
เอาเลย
ใบนี้ใบตั้งแต่ มันไม่ร่วงนะครับใบเขียวไม่ร่วงผมก็เลย
ใบเก่าไม่ร่วง
ใบเก่าไม่ร่วง
เลี้ยงไว้
ครับ
ใบเก่า
ผมก็เลย ตัดสินใจเปิดตาดอก เพราะปีที่แล้วผมลองดูมัน
ไม่
เป็น10 กว่าต้น
แล้วไม่ได้เอาอย่างอื่นมาใส่ก็คือช่วงเปิดตาดอกใช้ปุ๋ยเกล็ดกับไอ้ตัวนี้
ครับ
RD2551
ครับผม
เออเอา
<coughs> นี่ก็สั่งซื้ออยู่ในบ้านเขาว่า <laughs> อาจารย์เอาอะไรมาดีๆซื้อมาให้หน่อยก็
<laughs> อ๋อ
เอาฝากซื้ออยู่
ใช่ อ๋อ แล้วมันก็ติดมาอย่างเงี้ยนะแล้วไอ้นี่ก็
ครับ
กี่ลูกกันเนี่ย
กี่วันครับเนี่ยกี่วันประมาณ
ผมนับ 150 ลูก
150 ลูก
เขายังไม่แต่งท่าน
แต่ง4 รอบแล้วครับแต่ก่อนดก
ไม่ก็แต่งเผื่ออย่างเงี้ยครับเนี่ย
ครับครับ
อืม
มันต้องแต่งเผื่ออย่างเงี้ย
ครับก็ต้องแต่งอีก
อืม
เดี๋ยวมันก็ต้องแต่งอีก
เนี่ย
ครับ
แต่งประมาณนี้แหละเนี่ย
อ่า
แต่งประมาณนี้นะ
ค่ะ
ภายในอ่ะ
แต่ก็
โป่งโป่งนะ
โ
แต่ลูกสวยขึ้นหนามมาสวยเนาะ
น่าใช่ใช่
ครับ
เดือนนี้เดือนพฤศจิกาวันที่ 3วันที่ 3นี่
วันที่3 ครับ
RD 251
จะไป
ทรงสวย
อีกร้อยเท่าไหร่อีก
เดือนมกราสุกไหมครับ กุมหรือกุมภา
มกราสิ
มกรา
ใช่มกรากุมภานี่ไม่เกินตรุษจีนพอดีเลยพี่
ครับ ครับ
ชุดเนี้ย
เพราะปีที่แล้วผมลอง10 กว่าต้น
ค่ะ
สุก
ฮะ
กุมภา
อ๋อ
ปีกายผมก็ลองผมเห็นมันได้ผลผมก็เลย ลองอีกปีนี้40 กว่าต้น
ใช้สูตรไอ้
อืม
เดิมครับสูตรเดิม
นี่นะ
ใครบอกมา
เออใครบอกมาอ่ะ
ใครบอกมา
ก็เพื่อนอยู่ไอ้หลังสวนนะครับ
อ๋อ
อยู่ชุมพร
หลังสวนชุมพร
ครับครับ
เขาลองบอกมา
อ๋อ
ครับบอกต่อมา
เอาสูตรนี้
เพื่อนแนะนำมา
ครับ
แต่ท่านต้นมันเขียวอ่ะ
แสดงว่าปีหนึ่งก็ปลูกลูกออกได้เรื่อยๆเด
สองรอบครับ
สองรอบอะเด
ครับ
กี่ปีแล้วคะเนี่ยที่มีลูก
จริงจริงเหรอ
ได้
3 ปีครับ
ที่
อ๋อ
นี่3 ปี
ที่ชุมพรก็ทำได้เหรอ
ออกลูก3 ปีแล้ว
โอ้3 ปี
ออกลูกสองรอบได้เหรอที่ชุมพรอ่ะ
ชุมพรเขาออกทั้งปีเลย มีขายทั้งปี
เอาท่าน
มีขายทั้งปีครับ
ไม่เบานะเนี่ยเอา
อืม
จะ
นี่สูตรใหม่
ชุมพรก็แหล่งทุเรียน
เอา เดือนไหนดูใบมันได้เขาก็
เอาเลย
ปล่อยเลย
เอาเลย
อ่า
เอาแล้วก็เกิดเขากลัวต้นมันตายกลัวมันโทรมเนี่ย
เขาสลับกัน
ก็ไม่
สลับแปลงกัน
อืม
เขามีหลายต้น มี10 กว่าไร่อย่างนี้เขาก็ ทำทีละ5 ไร่5 ไร่
อื
ออกคนละช่วง
เก็บได้ทั้งปีเก็บได้ทั้งปี
ครับ ครับออกหมุนเวียน
แล้วราคาเท่าไหร่รุ่นนี้ราคาปิ๊ง
หลายรุ่นเลยสิคะเนี่ย
นะ
ครับตอนนี้เพื่อนเขาขายกัน210 บาทตอนนี้
จะไม่มีให้เขาอีกด้วย
ครับ
เออ
อันนี้ไม่อยู่นะเนี่ยลูกเนี้ย
ครับก็ไม่เป็นไร
เพราะหนึ่งความสมบูรณ์ไม่มี
ครับ
เนี่ย
เออแล้วก็
ขั้วปีเนี่ย
แต่ว่าดีอย่างที่อยู่ที่นี่ทรงไหนก็ขายได้หมด อย่างนี้ก็ขายได้
ค่ะ
ราคาเดียวกับน้ำสวยๆไม่พอกันครับ
เนี่ยพี่ เนี่ย
เออ
โอ้ออกแล้ว
ไม่อยู่
หลุดครับหลุดแล้วครับ
ครับอย่างนี้เขาไม่อยู่เนี่ย
เพราะทรงน้ำแดงแล้ว
ถ้าหนามแดงแล้วไม่อยู่ครับก็คืออาหาร
น้ำแดงแล้วมีอาการแล้ว
ฉีดลูกเด
ไม่พอ คราวนี้
ครับ
ฉีดใต้ทรงพุ่มอย่างเดียวนะ
แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึง
เนี่ยตัวนี้
ต้องการเน้นอ่ะเน้นอะไรก็ฉีดอันนั้น
ครับ
ถ้าอยากไม่อยากให้แข่งกันก็เราอย่าไปฉีดใบ เราฉีดลูก
อ๋อเน้นลูก
เน้นลูก
นะ
ครับครับ
นี้ใต้ทรงพุ่ม
เพิ่มเติมอีกนิดนึง
ครับ
นะครับ
จะได้มีวิทยายุทธเพิ่มขึ้น
อืม
อยากให้ แนะนำจังเลยอ่ะ ชื่อเอาไปทางการเลยเอาเพราะว่าเป็นเคสที่ดีหันหน้าไปหากล้องเลยครับ
ครับครับ
เอาพี่ชื่ออะไรฮะ
ผมสมหมายเสมอสมครับ
สมหมาย เสมอสม
สมหมายเสมอสมครับ
ใช้ตัวนี้มายาวนาน
ครับ
นะครับ
3 ปี
3 ปีแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เพื่อนแต่ก่อนก็ไม่รู้เพราะเพื่อนทางภาคใต้ เขาแนะนำมา
วิ ธี
ค่ะ
ก็เพื่อนกันนะครับแนะนำ
ใช้ผสมผสานเนาะ
ครับ
ว่า
ต้นก็สวย
อันไหนดีก็ต้องลง
เพราะว่าตัวนี้เป็นชีวภาพอินทรีย์
อืม
มันก็ดี
ครับ ก็ส่งเสริม
ครับ
แนะนำต่อ
เกษตรกรทั่วไป
ผู้สนใจและก็เกษตรกรไทย
ครับ
ให้รีบมาใช้ RD251 ทุเรียนออกได้2
ครับ
ครั้ง
ครับ2 ครั้ง3 ครั้ง
อ้าว
เพื่อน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 
เอา
3 ครั้ง
อยู่บ้าน
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
ของเขากำลังหยัดตีนหนู อีกเจ้าหนึ่ง
เอาแล้วเหรอนี่จะก่อนจันทร์ใช้ปุ๋ยเกตกับ
อาดี
RD ผสมกัน
ครับ ครับ
สมมติ20 ลิตร ใส่ RD เท่าไหร่
ฝาในประมาณครับฝาในครับ
เปิดฝาในฝาใน 20 ลิตรแล้วปุ๋ยเกตสูตรอะไร
ครับ ปุ๋ยเกต บอก
บอกไม่ได้
บอกเลย หรือบอกเลย
<laughs> เอ๊ะบอกได้ไหม ฮะ สูตรนี่เป็นความลับของเขาอะท่าน
เป็นความลับใช่ไหม
ก็ บาง
ถ้าเป็นความลับก็ไม่ต้องบอก
ก็ไม่รับ ครับ
ไม่ต้องบอกเนาะแต่เป็นปุ๋ยเกตแล้วกัน
ใช้
ครับปุ๋ยเกตปุ๋ยเกต
ประมาณปุ๋ยเปิดดอกแล้วกัน
เปิดตาดอกปุ๋ยเปิดตาดอก
ปุ๋ยเปิดตาดอก
ปุ๋ยเปิดตาดอก
ครับ
อัตรา
อัตราก็
20 ลิตร
ประมาณ 80 ถึง 100 กรัม ต่อน้ำ20 ลิตร
โอเค
อ้าวแค่นั้นเลย
ครับ ครับ
แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไรละ
RD
ไม่มีอะไร
โอเค
ถ้า
แต่ไม่บอกยี่ห้อนะ
มีเพี้ยมีอะไรก็ผสมได้ผสมเพี้ยได้ครับ
ผสมเพี้ยได้
เพราะว่าผมไปอบรม
เอาละ อะ
แปลงใหญ่อยู่เสิงสาง <laughs> เมื่อวาน
อ่ะ
ส่งโครงการขอไอแอร์บัส ก็โดนมาพ่นทุเรียนนี่แหละครับ ผมบอกเขาว่าอาดีนี่แหละในห้องประชุม
อ่ะ อ่ะ
เขาบอกว่าโฆษณาขายยาด้วยนี่เขาบอก
เอาไม่ใช่เขาไม่ได้ตัวแทน
ผม
ไม่เป็นไรเพื่อ
ไม่ได้ตัวแทนเลย
ครับ
เออ
เกษตรแบบใหม่
ครับก็
เออ
ทางเลือกใหม่ใช่ไหมเปิดโอกาสกัน
ครับ
เออ
ครับครับ
เขาจะเชื่อไม่เชื่อช่างเขาสิ ใช่ไหม
แต่ว่าเขาเบอร์โทรอยู่ครับเขาว่าจะมาดูสวนอยู่ผมท้าเขาว่า
อ๋อ ผม
ถ้าอยากดูจริงถ้าผมพูดไม่จริงก็มาดูที่สวนผมบอก
เอาครับ
ผมท้าให้เขามาดูเลย
ครับ
ทฤษฎีนี้เรียกว่าทฤษฎีใบชุดเดียวใช่ไหม
ใบชุดเดียวส่วนมากใบเขาเนี่ยมันจะ ออกเรื่อยๆช่วง
แต่
ใบออกเรื่อย
ครับ
อ่ะ
อันนี้
หมายความว่าเราพักต้นแค่เดือนเดียว
ครับ ช่วงมันตัดลูกเราก็ ใส่ขี้วัวใส่
อ๋อแล้วแต่
เร่งใบช่วย
ครั้งเดียวใบเดียว
ครับใบเดียวพอใบเก่าไม่ร่วงใบเก่าก็
พอ
ไม่ทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ออกดอกจนถึง
ยังหนัก
สูตรไม่เหมือนกันเนาะ
ดอก ตั้งแต่ออกไข่ปลาจนถึงไอ้อะไร ดอกบานเนี่ย
ดอกบาน
มันก็60วันแล้ว
ครับ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็อีก4 เดือนถึงจะเก็บ ผลผลิตได้ก็แสดงว่าปีนึงทำได้2
เป็น 6เดือน
ครั้ง
ครับได้2ครั้ง
ใช่ไหม
ได้2ครั้งต้นเดียวเป็น2รอบ
สองรอบ
ครับนี่ต้นนี้ก็
เอา
ต้นนี้ไอ้รอยก็ยังเหลืออยู่ รอยลูกมันนี่
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดก็ว่าเฮ้ย
<laughs> ปุ่มลูกมันนี่
เดี๋ยวต้นมันก็ตายหรอกเนี่ยเดี๋ยวผู้ชมเขาจะบอกว่าเดี๋ยวต้นก็ตายหรอกเนี่ย
ตัดไป <laughs> เขาก็ว่าหลายคนแต่ว่า
ฮะ ฮะ
ผมตายก็ปลูกใหม่แล้วผมว่า
เอ้าตายก็ปลูกใหม่เอ้าไม่ได้
เอ้า แล้วทำมากี่รอบแล้วล่ะ
เออ
ทำมา2 ปีแล้วครับ
อ้าว2 ปีแล้วมันยังเห็นตายอ่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นตาย
สองปียัง
เออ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 
สองปียังสดชื่นอยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
เอาไม่แน่
ต้นนั่นต้นใหญ่ๆนั้นลูกเท่านี้ก็มีต้นที่มองเห็น
ฮะ เป็นกิโลก็มีแล้วเหรอ
ครับเป็นกิโลก็มี
เอา
ก็เป็นประเด็นที่ดีนะ
กิ่งไหนที่มันไม่ออก ช่วงเดือน มิถุนากรกฎา มันก็ออกกิ่งใหม่เหมือนอย่างนี้ไม่เห็น
ครับ
อย่างนี้ก็
อันนี้มัน
คุณสมหมายนี่เบอร์โทรอะไรอ่ะ
อ่ะบอกเขาหน่อย
093ครับ
0 3อ่ะ
480 8006ครับ
โอ้ เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ที่
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมานี่ก็มี
ที่นี่นะ
ตัวนี้น่าสนใจ
ที่นี่คือ
เออ
ที่อยู่ที่เนี่ย
บ้านบ่อลิง
บ้านบ่อลิง
อืม
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ
อืม
คนอื่นเขายังไม่มีลูก
ชอบไหม
เนี่ย
ก็นี่มีลูก
เอา
ครับ
แล้วเนี่ย
แม่
เอามาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย
เออ
ของดร.กร
อ๋อ
เอารู้จักแล้วแต่ก่อนด้วยเหรอ
<laughs> ว่าผมบอกในห้องประชุมว่าของดร.กรผมบอก
อ่ะ
เหรอ
ค่ะ
อาดีผมบอก
หล่อไหม
ใครเป็นคนพามา
อาจารย์วิษณุครับ
นั่นแหละ
อาจารย์วิษณุ
<laughs> มีเบอร์เนาะมีเบอร์นะ
อ่า
มีครับติดต่อกับอาจารย์ประจำ
จำเบอร์เขาได้ไหมล่ะ
อ่า
ได้ครับมีไลน์มี
อ่า อ๋ออ่า
เออ
เฟซก็มี
อ่า
เบอร์อะไรอะเบอร์เขาเบอร์อะไร
อ้าว
ผมจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
อยู่ในเครื่อง
<laughs> เอา061
ครับ
278
เออ
9488
สูตรมันมาไม่จบไม่สิ้นต้องเตรียมใบเตรียม บำรุงมาเรื่อยๆไม่ต้องขาดต้องใช้ทุก
ตอนนี้ต้องใช้ตลอด
ทีทุก
อ๋
ใช้ตลอด
ใช่
พ่นทุกครั้ง
อ
เออ
พ้นทุกครั้ง
นะครับทุก7วัน
อืม
อืม
ยิ่งดีนะครับทุก7 วัน
ครับ ก็ใส่ตลอด
แล้วสมมติอย่างพื้นที่แถวระยองจันทร์เนี่ย
ยางผมก็เอาไปใช้
เขา
ยางเอาไปฉีดหน้ายางมันจะแตก
ค่ะ
เป็น
หน้ายาง
ลอกไอ้เปลือกมันจะแตกมันจะขยาย
อืม
เนื้อใหม่นะเนื้อเยื่อใหม่
อ๋อ
อืม
ก็ดียางก็ดี
ดี ยางก็ดี
ครับฉีดยาง
นะ
ทุเรียนก็ดี
ก็ดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
มันก็ดีนะ
กล้วยคะ
ผู้ติดตามพี่แอด
ครับ
ว่า
ตั้งแต่ติดตามมานี่สวนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ
ส่วนใหม่
ใช่ค่ะสวนตัวอย่างที่ดีแล้วก็เนี่ย
เขา
อืม
ดูซิคนอื่นเขายังไม่มีลูกเลยนี่ออกลูกให้ชมแล้วเนี่ย
ครับ แป
อืม
เออ
ลง4 ปีเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็
อ่า
100 วัน
ตายเอาลูก
ค่ะ
ผมว่าผม
ค่ะ
2 เดือนกว่า
ปลูกผมก็ ฉีดเลย
อืม
เออ
ฉีด 2 รอบเหมือนกันแต่ว่าฉีดไม่เน้นมาก
ค่ะ
แปลงเล็ก
มีกี่ต้นครับเนี่ยที่นี่
เอาออกลูกอย่างนี้กี่ต้นเนี่ย
40 ต้นครับ
โอ้
40 กว่าต้น
ปี
ต้น
แล้วทุเรียน
ราคาขนาดนี้
คุณสมหมายมีกี่ต้นนะ
ฮะ
400 กว่าต้นครับปลูกใหม่ต้นเล็กนี่ก็สวย
อ๋อ
ต้นเล็กก็ เกือบ200 ต้น ต้นคู่ก็มี
อ๋อ
ปีที่แล้วมายังไม่โตนะเนี่ย
ครับ
อืมใช่
ยาง
ทุเรียนน่ะ
แล้วไม่มี
ยังเล็ก
ครับยังเล็ก
มีแต่
ด้วย
เล็กมาก
ดอกดาวเรือง
ครับ
เต็ม
บอกดอก
ดอกดาวเรืองแล้วปลูกพริกด้วยเนี่ย
พริกปลูกพริก
มีพริก
มีกล้วยด้วยกล้วยก็
ปลูกด
เขาปลูกทุกอย่างนะ
งาม
าวเรืองนั่นครับมองเห็น
อ่า ค่ะ
กำลังโตอันนี้ดอกจะเมื่ออะไรเนี่ย
ดาวเรืองมะเขือ
ใบมันดีเนาะ
ปีใหม่
ค่ะ
ไอ้ น้อยนายักษ์
อืมนี่หน่อยยักษ์
น้อยนาลูกใหญ่ๆแบบปากช่อง
อืม
คราวนี้เป็นประธานชุมชนอะไรหรือเปล่า
เยี่ยม เยี่ยม
สมัยเนี่ยเห็นโพสต์
ผมเป็น <laughs> ประธานกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่นนสมบูรณ์ครับตำบลนนสมบูรณ์
ไลน์ออก ฮะ เอาละสิเอา
<laughs> ระดับ
<laughs> เออเหรอ
จังหวัด
ระดับจังหวัดเลยเนี่ย
มีกลุ่มเดียว
เอาเหรอ
อืม
ในโคราชเพิ่งตั้งได้กลุ่มเดียว
อ๋อ ก็ส่งเสริมชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
แถวแนวนี้เนาะ
ครับ
เออ
ถ้าทำให้ทุเรียนออก สองครั้งต่อปีไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นประธานว่างั้นเถอะ
ครับเขามาเห็นสวนเพราะว่าคนอื่นทำไม่ได้เขาก็ต้อง
อ่าเนาะ
ต้องมาหา
หัด
เอาเราเป็นประธานเพราะว่าเราทำได้
ต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าภูมิปัญญา
ก็ส่ง
ชาวสวน
ค่ะ
เสริมให้ชาวบ้านเรามามีเงินใช้เข้มแข็งลดต้นทุนสุขภาพก็ดี
มีกี่สวนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ผมว่าก็ดี
เคยสืบค้นไหม
ก็มีของเพื่อนนี่แหละครับ ก็ทำเหมือนกัน
ของเพื่อนกับของ
ที่
ที่นี่
คุณนี่นะ
ครับเพราะว่าไอ้เพื่อนที่แนะนำมาเขาก็ สูตรเดียวกันเนี่ย
เสริงสางนี่นะเสริงสางนี่นะ
ครับอยู่เสริงสางนี่แหละครับ
เสริงสาง
รองประธานกลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่
บอลิน
ของ
โอ้โห
เขาเป็นรองประธาน
เขาก็ได้ผลเหรอ
ของเขาเพิ่งเป็นมะเขือพวง10 กว่าไร่
อ๋อ
อ๋อ
อืมของเราเป็นลูกแล้ว
<laughs> ครับผมได้ก่อนเขาอยู่
อันนี้ได้ก่อน
เดี๋ยว คุณสมหมายออกดอกให้5 นาที
5 นาที
อืม
นั่นบอกแล้วแย้มมาแล้ว
อืม
ครับ
เออ
เพราะว่า
อืม
เห็นไหมแย้มความรู้แล้ว
ค่ะ
แย้ม
ค่ะ
เพราะปี
เพื่อผู้
ก่อนๆ
ฮะ
สนใจเปิดใจ
ค่ะ
ผม
นิดนิด
ปีก่อนๆผม ไม่ให้น้ำช่วง
เออ
เป็นหางแย้ช่วงเป็นมะเขือพวงงดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่มันมา ต้นทุเรียนมาโทรม
อืม
โทรม
ปีนี้เลย
ให้น้ำ
ให้น้ำมาตลอด
เออ
อืม
ให้ทุกวันไม่ขาด
ไม่ขาด
เออ
เป็นอย่างนั้น
แต่ให้ไม่เยอะ
ครับ
ก็ตอนหางแย้มันกำลังสร้างเนื้อไง
ลูกมันก็ไม่ค่อยร่วงไม่ค่อยร่วง
อืม
เออ
ทางดินแล้วครับคุณสมหมาย
ลูกไม่ค่อยร่วง
ทางดิน
ทางดิน ก็ฉีดอาดีกับเชื้อรา
ปุ๋ยมีไหม
ปุ๋ยช่วงนี้ไม่ได้ใส่กลัวยอด
อ๋อ
เมื่
ออก
อ๋อ
อก่อนใส่ปุ๋ยไอ้พวกสูตรที่ว่าเร่งดอกเร่งอะไรมีไหมทางดิน
8 8 24 24 ช่วงจะเอาดอก
อืม
ช่วงจะเอาดอก
ครับ
ก่อนที่จะเอาดอก
ก็ใส่
8 24ก่อนหรือเปล่าหรือก็พ่นยาเลย
มันมีปุ๋ย15-0ช่วงเอาใบ
อ๋อ
อ๋อ
15-0 ใบ
ครับ เอาใบ
บำรุงใบ
บำรุงใบเสร็จ
ลงใบ
ค่ะ
พอใบเป็นเพลาดก็
เออ แคลเซียมไนเตรต
ฉีดครับ
อืม
อืม
แคลเซียมไนเตรต
โอ้
15-0
15-0
สลับกับ
สลับกันอะไร
25-77
25-77
ครับ
ทางดินนะทางดิน
ครับทางดินแล้วก็มา
อืม
8 24 24
เยอะไหมครึ่งกิโลต่อต้นได้ไหม
ที่แรกเพื่อนบอกให้ใส่ต้นละโลนแหละใบไม่สี่ต้น
อ้าวเยอะไป
ผมใส่เยอะไป
ครึ่งกิโลพอดี
ครับ
โอ้
ครึ่งบินดัง
ใบไม่เลยใส่มากเกิน
ใบไหม้ถ้ามากเกินใบไหม้
ครับ ไม่ครับ
บางคนว่าโทรมาทำไมใบไหม้แล้วครับอาจารย์ คุณใส่ปุ๋ยเยอะเกิน <laughs> ไม่มีอะไรหรอกคุณรู้จะว่าไงแล้วจะแก้ยังไงเนี่ย
ปุ๋ย เพราะว่าเขา ว่าให้ใส่ เพราะว่าของเขามันต้น
โอ้ย
เนี่ยนะแก้ยากนะครับ
ใหญ่ ต้นละไอ้ต้นอายุ20กว่าปีเขาใส่ต้นละโลของผมมัน8ปีผมก็ใส่โล
อ๋อ
ปุ๋ยซีได้ไหม
มัน อินทรีย์
เม็ดปุ๋ยซีเม็ดได้ไหม
อินทรีย์เม็ด
ตอน
เม็ดหรือไม่ใช้
ผมใส่ขี้วัว
อินทรีย์เคมี อ๋อ
อ๋อ
ใช้
ใส่ขี้วัวครับ
ขี้งัวที่หมักแล้ว
ขี้วัวสัก2 โลได้ไหม
ขี้วัวนี่ใส่ต้นขนาดนี้ใส่สอบหนึ่ง
อืม
2 โล
กระส อบปุ๋ยหนึ่งก็10 กว่าโล
กระสอบปุ๋ย 10 กิโล
20 โล
20 โล
ครับ
อืม
ต้นนะใส่ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
โรย
ครับโรยรอบต้นทรงพุ่ม
รอบต้น
อย่าไปใส่โคนใส่
ต่อ ต่อเดือน
อ่าไกลๆห่างๆใช่ไหม
ห่างๆ
ห่าง
ต่อเดือน
รอบทรงพุ่มใช่ไหม
ๆใส่ช่วง เอาใบ
อ๋อ
อืม
กะว่าไอ้ตัดลูกเสร็จก็เอาขี้วัวมาใส่เลย
อ๋อ
มีใบแล้วไม่ใส่ละ
ครับ
ไอ้มีลูกแล้วไม่ใส่ละ
ไม่ใส่เพราะว่ากลัวใบออกนี่หยุดใบ
อืม อืม
กลัวใบออกกลัวลูกร่วง
ครับ
เอาละ ท่านผู้ชมได้สูตรละ
ถ้า ยอดออก ภูมันจะ
เออ
ในสุด
ไม่เต็ม
ประธาน
อ่า
เปิดใจแล้ววันนี้
ภูมันจะไม่กลมลูกจะไม่สวย
อันนี้จะเอาไว้หมดไหมเนี่ย หรือยังต้อง
แต่ว่า
ยังต้องแต่งอีกพี่
เขตบ้านผมชอบลูกเล็ก
อืม
ลูกเล็กขายดี
อ๋อ
ต้องแต่งอีกหน่อยนึงพี่เ
อ๋อ
ก็แต่งอยู่
พราะว่าต้องดูที่ว่า
ก็ดูอยู่
ดู
ลูกไม่สมบูรณ์
ครับ
ลูกเล็กหมายถึงคุณจะไว้เป็นร้อยเลยเหรอ
<laughs> นี่มันเป็นร้อยลูก
ฮะ
150 ลูก
คุณจะไว้เป็น 150 ลูกเลยเหรอคุณสมหมาย
เหลืออยู่ประมาณ 100ครับ
จริงเหรอเอาไว้ได้เหรอ
<laughs> ไหวมอง
ล องดู
เคยไหมเคยไหมเคยไว้ไหม
เพื่อนผม ต้นขนาดนี้เขาบอกอยู่ใต้อยู่ภาคใต้อยู่หลังสวน
ค่ะค่ะ
เขาไว้150
โอ้โ
150 ลูก
120
ห
โอ
เขาบอก
อ๋อเนี่ย
้
ครับ
สุด
คนอื่นเขาไว้6-70 ลูก
ๆอ
70อ่ะ
นี่คุณสมหืมายเราเป็น120โอ้โหเยี่ยม
ม ทวีคูณเลยเนาะ
โอ
จะไห
้
วเปล่าพี่ต้อง
อือหือ
ไว้ก็ต้องเติมอาหาร
บางคนว่า
อ่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่เราต้อง
ต้องเติมอาหารให้เขา
า
เติมอาหารให้เขาเยอะๆแล้วบ่อยๆนะบ่อยๆ
ครับ ครับ
เติมอะไรคะเติมอะไรให้
เชิญ
อ่า
เชิญเข้ากล้องเพื่อน
อ่า
มัน
มาหน่อยดิ
อันนี้เป็นกมไอหมู่บ้านเกษตรหมู่บ้าน
เติม อาหารแล้วเติมอะไรให้เขาคะ
นี่
เกษตรหมู่บ้าน
มาเป็นพยาน
อ่
อ่า
ครับ
า
มีความเห็นยังไงบ้างเห็นเขาทำแบบนี้
ดีครับดี
เอาดีใจเนอะ
ดีใจครับ
คิดจะทำแข่งกับเขาไหมเนี่ย
ไม่แข่งหรอกครับ
<laughs> มาดูเฉย
แล้วทำอะไรอยู่คะ
ครับมาดู
แล้วทำอะไรอยู่คะ
สวนทุเรียนก็มี
อ่ะ
สวนทุเรียนก็
แต่ก็ยัง
ๆ
มี
ไม่ออก
อ๋อ
ก็
กี่ปี
อ๋อ
บอกว่าอาจารย์จะมาก็จะ
แล้วครับ
รุ่นเดียวกันนี่ครับ
มาดูมาเอาเคล็ดลับนะ
เออ
อ๋อค่ะ
ดีแล้วครับส่งเสริมชาวบ้านเนาะ
อ่า
ครับ
จะได้มีเป็น
อืม
มีอยู่มั้ง
ดี
ชุมชนเข้มแข็ง
16 ไร่วัน
เออ
อืม
ครับ
ดีแล้วอะได้คุณสมหมายเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่ผิดหวังหรอก
เขาอยู่ใน
เพื่อนกัน
ค่ะ
กลุ่มเดียวกันครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อยู่กลุ่มทุเรียนเหมือนกัน
ครับ
อ่าค่ะ
เป็นกรรมการ
เออ
ค่ะ
ดี
เคล็ดลับก็คือ
ทุเรียน
ตัวนี้เนี่ย ถ้าอยากให้ใบงามฉีดดิน
ค่ะ
อ่ะ
ฉีดดิน
แล้วก็ใบ
อ่ะ
ครับ
แล้วก็กิ่ง
ครับ
พอ สะสมใบ อาหารในใบเรียบร้อยอยากจะเอาดอกออกใช่ไหมฉีดกิ่งแล้วก็ดิน
ครับแต่ว่า
อ่า
เพราะ
ฉีดลงดินสำคัญ
สำคัญ
ครับ
อืม
เพราะว่าราก
ทำให้ แตกตัว
เขาหากิน
รากมันเดิน
ใช่
ทางดิน
ค่ะ
อืม
ออกซิเจน
ครับ
อากาศจะมีรูพรุนเยอะ
ครับ
จะหายใจได้ดี
อืม
ต่อไปมีดอกก็ฉีดดอก
ครับ
แล้วกิ่งแล้วก็ดิน
อืม
ดิน
ไม่ต้อง
มีลูกฉีดลูกกิ่งดิน
อ่า
ครับ
อันนี้คือเทคนิค
เน้นดิน
ใช่แต่ถ้าเราฉีดใบปุ๊บ
ดาวเรืองเหมือนกัน ถ้าไม่ฉีดลงดินเชื้อรา
จะแข่งกัน
ครับ
นะ
ครับ
ใต้ทรงพุ่มอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวใบจะแตกใบอ่อน
ครับ
อืม
ครับ
เออ
อ่า
นั่นแหละ
เป็นความรู้ของเกษตรกรทั่วๆ
เทคนิค
ใบส่วนมากมัน ไม่ค่อยอยากร่วง
ไม่ร่วงอันนี้ใบปีที่แล้ว
ขั้ วใบเหนียว
อันนี้ปีที่แล้ว
อายุ
ครับ
อายุของใบ
ร่วงยาก
อะไรเขาเรียกว่าชะลอ
ร่วงยาก
อ่า
การร่วงการแก่ของใบ
ครับ ครับ ของใบ
ค่ะ
มีอายุที่ยาวนานขึ้น
ครับ
หนา
เออ
มีเงางาม
เขียว เขียวเข้ม
เขียวเข้ม
ใช่
ไม่
ครับ
เอา
สะท้อนแสงได้ดี
แข็งแรงแข็งแรง
ครับ
ถือว่า
เชื้อราไม่มี
แต่ใบก็ไม่ใหญ่มากแต่ว่าใบหนาใบเขียว
ค่ะ หนาเขียว
เชื้อราไม่มี
ครับ
รากเน่าโคนเน่าคนจะลดน้อยลงไปนะครับ
ลำต้นสวย
ครับ
ลำต้นเขาก็จะแข็งแรง
ต้นนั้นที่แรกว่า จะตายแล้วนะครับ
อืม
เอามาใช้ยาอาจารย์
อ่า อืม
อยู่รอดเท่าทุกวันนี้
เอ
โอ้เหรอ
อ
เออ
เออ
<laughs> มันเหลือง
อ่า
แก้ไข
ครับเพราะว่ามัน
มันเหลือ
ปัญหา
ปลูกไอ้ รากมันไม่ลอยรากมัน
มันจม
ครับมันจม
ออกซิเจนมันไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยฉีดที่ดินเยอะๆเลย
ครับ
เออ
อืม
อืม
ฉีดดินราดโคนผสมน้ำราดโคน
ค่ะ
นี่ไม่ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
อ่า
อืม
เนาะ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้สุดยอดเลย
มีอะไรจะพูด
ไอ้กับลูกบ้านแม่ลูกบ้าน
เพิ่ม เติมกับ
ไหนมีผึ้งด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
แนะนำ
ฮะมีผึ้งด้วย
แนะนำเอาเชิญด้านหน้า
เห็นไหมไม่ได้ยาฆ่าแมลง
โอ้แนะนำแบบไหน
แนะนำ
อ่
เนาะ
แนะนำ
าเป็น
สำหรับเกษตรกรชาว
อบตใช่ไหม
เป็น
อะไรเขาเรียกอะไร
ไม่
กม
เสริงสาง
เสิงสาง บ้านใกล้เรือนเคียง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แนะนำให้เขามาดูสวน
ครับ
ค่ะ
เชิญ
อ้าว
ครับ
อ้าว
แนะนำให้มาดูสวนที่
อ่า
เออ
อำเภอเสิงสางครับ
ค่ะ
ที่นี่
เออ
คือ
คือ
บ้านบ่อลิง
บ้านบ่อลิงตำบลโนนสมบูรณ์ครับอำเภอเสิงสาง
โอ้
อืม
จังหวัด
อืม
อืม
นครราชสีมาครับ
ค่ะ
โอ้
เป็นทุเรียนออกได้2ครั้งต่อปี
นอกฤดู
เออ
เขาก็อยากมาดูอยู่
ค่ะ
พอดีช่วงนี้มันติดโควิด
อ๋อครับ
เขาก็โทรมาทางไลน์โทรศัพท์
อ๋อ ค่ะ
ก็บอกว่า
ก็เป็น ก็ส่งไลน์มาให้ก็ดูเนาะ
ครับเพราะว่า <laughs> เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ
ไอ้เปิดสวนหรือยังอยากไปดูสวนเขาก็บอกงี้
อ๋อค่ะ
บางคน
เยี่ยม
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ก็บอก เปิดต้อนรับตลอดถ้าใครอยากมาดู
ครับ ก็
อืม
ครับ
ให้ความรู้เข้าไปนะ
ให้ความแนะนำ
ครับ
อ่า
ครับ
เคล็ดลับอ่ะเคล็ดลับยังไม่บอกนะ
<laughs>
หลังไมค์หลัง
ไม่เป็นไร
ให้
ไมค์
หลังไมค์เคล็ดลับหลังไมค์
ครับ
หลังไมค์
เคล็ดลับหลังไมค์ช่วยกันเนาะ
อยากรู้ก็มาดูที่สวนเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะ
แล้วมาดูของจริงดีกว่า
ครับ
ที่โพสต์ไปนะหาว่าโกหกหรือเปล่า
ครับ
ครับครับมาดูด้วยตาตัวเอง
ว่ามีลูก ใช่ไหมมีลูกมีผลเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวจะว่าโม้อีกเหมือนสมรัก
อ่า อ่า
อืม
เขามาดูอย่าลืมแนะนำ RD ให้เขานะ
ตัวนี้ครับ
ครับ
แนะนำเลยว่าใช้ดี
ครับ
ตัวนี้ขาดได้ไหม
เออ
ใช้ตลอดไม่ได้
อืม
ไม่หยุด
โอ้ นี่แหละเพราะตัวนี้
นะ
เพราะว่าสั่งกับอาจารย์ตลอดเลย
เท่านั้นแหละ
หมดก็สั่ง
อืม
ได้
เออ
เอาละวันนี้มาเดี๋ยวผู้ชมก็ได้มีความรู้ด้วยเนาะก็
ค่ะ
เราก็ถ่ายทอดความรู้
ครับ
ให้แก่ลูกบ้านด้วยแล้วก็คนทั่วประเทศนะครับเคล็ดลับอะไรก็โทรมาหลังไมค์แล้วกัน นะครับขอบคุณพี่สมหมาย
ครับ
เราก็ มาเยี่ยมกันเนาะไหนๆก็เห็นมีลูกแล้วเนี่ยมาเนาะพี่แอดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคน ก็
มา
กระจายความรู้
ปีที่แล้วยังไม่โตเลย
ต้นเล็ก
ยังไม่โตแล้ว
มาทุเรียน
ครับ
ก็ปลูกดาวเรืองทั้งหมดเนาะ
ค่ะใช่
โตเร็วมาก
ค่ะ อันนี้มาแค่
ภูมิ
ปีเดียวถึงปีไหมเนี่ย
ทำให้ชาวชนเข้มแข็งด้วย
ไม่ถึงปีไม่ถึงปีนะ
แล้ว
พี่มาไม่ถึงปีเนาะ
ครับยังไม่ถึงปี
ยังไม่ครบปีเลย
ช่วงนั้นมันมีโรคระบาด
ช่วงนั้นดาว
เยอะไงมันก็
ครับ
เรือง
มาไม่ได้
มาไม่ได้
ผมปลูก
กำลังตัด
ก่อนปีใหม่
ใช่ตอนนั้นมากำลังตัดดอกดาวเรืองอยู่
ครับกำลังตัด ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็มีอะไรก็โทรมานะครับหรือมาดูสวนคุณสมหมายนะครับที่บ่อลิงอำเภอเสริงสางบ้านบ่อลิงครับมาหาพี่เขาก็ได้หรือ
อืม จ้ะ
ติดต่อคุณสมหมาย
ถือไว้นะ
นะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ค่ะ
เอาอาจารย์กันเดี๋ยวผมจะโพสต์
อ๋อถ่ายรูปอาจารย์เอากับด็อกเตอร์ด้วย
โอ้ผม ครับด็อกเตอร์ด้วยครับ
อ้าว
เอา
เดี๋ยว
ขอถ่ายรูปอีกแล้ว
จะได้โพสต์
เอา
รีบมา
งั้นก็
ถ่ายให้เขาหน่อย
ถ่ายให้ถ่ายให้
อ่ะมา
เดี๋ยวรีบถ่าย
ตรงนี้แหละเนี่ย
ตรง
อืม
จะได้ติด
ลูกทุเรียนเนี่ย
เนี่ยติดทุเรียนเนี่ย
เออเอามัน
จะได้ติดขี้
เนี่ยเข้า
ติดลูก
เอะด้วย
ในซุ้มเลย
ให้ <laughs> มันติดลูกทุเรียนด้วย
จะติดซุ้มทุเรียน
เออ
<laughs> สวยๆ
เลย
มา คุณมานี่
จะรีบมานี่
ถ่ายให้หน่อยมาถ่ายมาทางนี้
มา นั่นแหละ
อืม
เราเอากล้องหนึ่งก็ได้
เออ
อันไหนให้
ครับ
เดี๋ยวให้พี่สมหมายอยู่ตรงกลาง
อ่ะ มาเชิญครับ
ค่ะ
คุณนำหมู่บ้าน
เอามา ถ่ายรูปนู้น
เออพอได้อวดโม่จ้ะ
เชิญค่ะ เชิญ
พอได้อวดเพื่อน
คุณสมหมายมา
ไปอวดหมู
ครับ
มาอยู่ในนี้เลย
ฮะเดี๋ยว
พอดีมันเครื่องมันพ่นไม่ถึง เครื่องเล็ก ยอดมันผม เครื่องพ่นไม่ถึงมันเลย
เราไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เชื้อรา
ครับ
ฟูซาเรียม
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา